ขอบคุณนะคะที่รักแล้วเอ็นดูหนูชมวิววิวนะคะ
เลี้ยงตัวหน่อยๆตอนอันนี้ดื้อสุดยอดเลยพี่น้องโอ้ยดื้อ
เฮ้ย
ถึงจะดื้อแต่ก็น่ารัก มาครับโอ้ ต้มไก่ครับพี่น้องต้มไก่ต้มไก่หรือหนึ่งไก่แหละน้ำขลุกขลิกวันนี้มากับลูกสาวคือเก่า จัดเลยลูก ต้มไก่คืออยาก
ต้มไก่
พี่น้องถามหา เขาถามหาหนูทุกวันเลยนะลูก สวัสดีจ้าเรียง
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอวันนี้เอามาตักให้เอาตัวบ้างตัว อ่าฮะอ่ะ
เล่นหรือกินเนี่ยป้า
กินเดี๋ยว อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ถนัดไหมเนี่ย
ถนัดค่ะ
ข้าว
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งไก่ครับพี่น้อง ถามผมถามนะหนูกินอะไรกินนึ่งไก่ ต้มไก่ใส่สมุนไพรก็กินบ่ปากบ่ติง <laughs> ก็กินบ่ปากบ่ติงน้ำจิ้มเผ็ดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
ข้ามตาสวยขึ้นไหม ไก่บ้านมันจะแบบ สู้ฟัน นี่ค่ะหนูเขาบ้าเนี่ย เป็นแม่หนูเขาเออใช่ไหม หนูเขาแห้งบ่ โอ้บ่ปากบ่ติ
อะไรคะ
หิวมากเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้หนูสลับจิ้มจิ้มจิ้มไปมา
เหรอ
ค่ะ
บอกพี่น้องหน่อย
ขอบคุณนะคะที่รักแล้วเอ็นดูหนูชมวิววิวนะคะ
ชมวิววิว ครับ เลี้ยงตัวหน่อยๆก็หักอันนี้ดื้อสุดยอดเลยพี่น้องโอ้ยดื้อ
เฮ้ย
โอ้ว่าขอโทษ ว่าเพิ่นไปแล้ว หนูไม่ยอมรับหรอว่าหนูดื้อ
ไม่
ทำไม หนูไม่ดื้อเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
หนูเป็นเด็กดีตลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มั่นใจเหรอ มั่นใจเหรอ
มั่นใจค่ะ
ถึงจะดื้อแต่ก็น่ารัก เหนียวปะ กินอะไรก็มาหอมกัน มันตาย2 บวก 2เป็นเท่าไหร่
2 บวก 2เป็น4
โอ้สุดยอด ไป1 บวก 1เดี๋ยว
1 บวก 1เป็น2
ก็ตอบได้อยู่โอ้ยตายแล้วมาเด้อคนไอ้จ้างรถเนี่ย มาเด้อวันเอ แต่ตอนนั้นก็ไม่ตอบ11ใครหลวง เก่งอยู่แต่หัวจะคว่ำอยู่บ่ขายหนาเมื่อนี่ดีดีดี ดีดี สุดยอดค่ะลูก
ป๊า
ค่ะ
ป๊าดูนะ
กินเลย กินแล้วค่ะแขวเฮียเด้อกินดีๆเด้อ3 บวก 3ได้เท่าไหร่
3 3เป็น8
มา
2
คิดดีๆคิดดีๆอย่าขายหน้าคิดดีๆ
1 2 3 4 5 6 6
โอ้ สุดยอด ติวมาใหม่เอา ติวไม่แล้วติวไม่แล้ว4 บวก 4เป็นไร
1 2 3 4 5 6 7 8
เก่งมาก
8 ป๊า8 บวก 8เป็นเท่าไหร่
26บวกเป็นอยู่บ่8 บวก 8อ่ะ มีแต่คนบอกว่าหนูน่ารักทำไมหนูน่ารักจังเลยอยากมีลูกสาวเหมือนหนูไปอยู่กับเขาไหม ไปไหม <laughs> เอาทำไมทำหน้ากันนะ ฮะ ไปไหมไปอยู่ไหม เอาไม่อยู่อยู่ป่าเหรอ ใช่ไหมนี่ไงข้าวหนูอ่ะ ไงขึ้นมากกับบริหยอกหรอเป็นสาวหรอ ก็คือสิบ่สนใจพอหรอ ดึงแรงเลย เอา <laughs> ไม่พูดอะไรหน่อยหรอ
ป๋าก็เป็นแสบแท้
<laughs> มันนานๆ ปลาที่แสบแท้ตัวมันคือเป็นแต่แสบยังไม่ได้กินนั่นน่ะ เอาไปเรื่อยๆ แต่ไก่บ้านเนี่ยแสบแสบเลยไก่บ้านเป็นไก่ที่อร่อยมากๆมันจะ สู้ฟัน ข้าว
เอ้ยทำไมล่ะ จะมองทำไม
เออ เออ ไม่เอา โดนอ่ะ อย่าทำ เบื่อ หยังหัวหยัง หัวหยังฮะ หัวหยัง หัวหยังกันมาดาน หัวหยังเนี่ย โอ้ย มันบ้าหยัง เอาหงายหลังเนี่ย ของขวัญ เป็นไรหัวหยัง เต้ยหัวหยัง เต้ยหัวหยังไม่หัวเราะเลย เอาว่าไปเฮ็ดหยังเบิ่นเด้อ หนูหัวเราะเลย
อืม
ตัวแกล้งว่ะแกล้งว่ะ เหงื่อแตกซะนะ ไปเก็บหน่อย ไปละ
โอเคได้
บ่แม่นยังนะ โอ้ยเป็นศูนย์ศูนย์ ปิดคลิปบอกว่าพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ่แม่นแนวนั้นโอ้ไปแล้วพี่น้องครับ นึกหลาย สวัสดีครับ